โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวิดีโอผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy ใน Minecraft บันไดลัคกี้บล็อกนั่นเองนะครับ
วู้ฮู้
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเปิด Lucky Block YokaiWatch กันนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จำไม่ได้แล้วว่าของมันดีหรือไม่ดีขนาดไหนนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากเลยนะไอ YokaiWatch เนี่ยนะ
โอ้ยน้องเหมียว
มาเราก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมกฎกติกาก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็นับบล็อกนะครับผมแล้วก็ ใครเปิดหมดก่อนชนะนะครับผมให้เวลาทั้งหมด15นาที
ครับผม
แป๊บนะโอเคมา15นาทีนะเคนพร้อมหรือเปล่า
พร้อมสิจ๊ะ
15นาทีเยอะไปปะ10นาทีพอไหม
โอ้ยไม่เยอะหรอก
โอเคมา3 2 1เริ่มได้ปรับพอให้อันแรกคืออะไรวะ อุ้ย
ไปแล้วครับ bye bye GG easy
bye bye เหรอ bye bye
ฮ่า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 
นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
โอ๊ย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนอุ๊ยไม่เจ็บไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
ไอ้อ้วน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 อ๋อเพราะเธอใส่รองเท้ายังไงก็ตีไม่ตายหรอก
ไม่ตายทำไม อุ้ยแต่มันแตกได้นะเธอลองดูชุดเธอดีๆ
ไปแล้วจ้า
emerald บล็อกดินบล็อกหินมาครับผมไปแล้วครับผมเอ้ยแต่ก็ไม่ต้องรีบมากก็ได้นะเดี๋ยวมันจะจบเร็วเกินไปอะนะ
อืม
เอ้ย
มันไม่มีสิ่งก่อสร้างเลยแหละจะบอก
รู้ได้ไง
มันดูเหมือนไม่มีไง
โอ้ยกินเหมือนกันเหรอ
กินดิ
เฮ้ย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 
<laughs> มาเด้มาเด้มาเด้ ว้าย ก็มาเด้ ก็มาเด้
เอ๊
ก็มาเด
ลวกลวกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลวกลวก
้ มันเป็นแผนผมมาเก็บกางเกง
อ๋อเหรออุ้ยติดอะไรวะโอ้ยนี่เพิ่งเกิด
อืม มันเป็นแผนที่ผมจะลงมาเก็บกางเกง
โอ้ยเธอเก็บกางเกงอะเราไปแล้วตอนนี้ <laughs> เราไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
เราไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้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 
อุ้ยได้ด่าเหมือนโอเคเลย
ไม่ได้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 
อะไรอุ้ย
เอออย่างนั้นแหละ
อะไรครับอะไรครับเหมือนคุณว่างอ่ะเหมือนคุณว่างแหละเว้
เอครับเอเอ้ยโอ้
ย
เฮ้ย
ฮ่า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 
เฮ้ยทำไมเคนไม่ตายอ่ะ
ฮ่าฮ่า ก็พอดีว่าโหดไงล่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ผมกินยา
กินยาอะไรเข้าไป
ยาโหดยังไงล่ะ
เอ๊ะแค่นี้หรือเปล่าอ่ะ โอ้ยกินไม่เสร็จเลย
เสริมหน้า
แล้วยาก็เบิดหายไปด้วย
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
ทุกคนห้ามดราม่านะโปรเจกต์นี้แกล้งกันได้นะครับผมอันนี้คือแบบเราตั้งกฎมาให้แกล้งกันนะครับ
สมน้ำหน้า
แต่ว่าห้ามแบบจงใจทำให้บล็อกหายแค่นั้นเอง
อือหืออือหือ
เฮ้ยเขาต่ออะไรอ่ะ
อือหืออือหือ เขาจะมาตีตูดผมหรือเปล่านะ
เฮ้ยเขาได้อะไรเยอะแยะไปหมด
จะมาตีตูดผมหรือเปล่านะอันนี้มันคืออะไรกันครับเนี่ยโอ้ดาบ
เอ้ย
นี่มันมีคนจะปองร้ายแล้วว่ะ ปองร้ายแล้วเหรอ
โอ้ย
ตีแหละโอ้ยผมก็ตกว่ะเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ ย โอเค
ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยววันแน่ผมบอกเลยคุณเปิดได้กล่องเดียวเท่านั้นแล้วผมก็ขึ้นไปตีคุณตายอ่ะผมบอกได้แค่เนี้ย
เฮ้ย
ผมบอกได้แค่นี้คุณโดนผมแน
เหรอกล่องเดียวอ่ะกล่องเดียวเนี่ย
่ คุณโดนผมแน่
เฮ้ยอะไรเต็มตัวไปหมดเลย โอ้ย
<laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วว่ากล่องเดียวคุณโดนผมแน่ โอ้ยโอ้ยต้องรีบไปเปิดก่อนโอ้ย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 มันจะตามขึ้นมาหาเราแล้วทุกคนรีบเปิดก่อนรีบเปิดเปิดแบบรัวๆเปิดแบบรัวๆ
โอ้ย เฮ้ยเปิดรัวมากรอด้วย รอด้วย ใจเย็น
เปิดแบบรัวๆ
กลับแล้ว
<laughs> โอ้ยอยากได้ธนูจังอ่ะไม่มีธนูแกล้งเลยอ่ะ
โอ้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> อะไรอะไรอะไรเขายังจะมาว่ะเขายังจะมาว่ะเขายังจะมาว่ะ
ไป คนที่ต่อกลับมา
อ๋อเหรอ
เอจะตี
ไปเลยไปเลยไปเลยเขาไม่แกล้งเธอแล้วเขาไม่แกล้งเธอแล้วมาเปิดดิ
อ่ะ ใจร้ายใจร้ายมาก
เขาไม่แกล้งเธอแล้วเขาไม่แกล้งเธอแล้วมาเปิดเลย
เอ้ยไม่เกิ
<laughs> อ่าเก็บแอปเปิลกินแอปเปิลเล่นๆดีกว่านะ
อยู่ใครบอสมีอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรระเบิดตุ้มตามเลยอ่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
เปิดเหงาเลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะอุ๊ย
เฮ้ย ดาบเหรอ
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ดาบอันใหม่ damage ใช้ไรกว่าเดิม
เฮ้ย ไม่ได้แต่ไอเนี่ย
อยากได้อู้ อยากได้ระเบิดอ่ะ
อุ้ยผมทิ้งยาไปช่างมัน
อุ้ยอุ้ย โอ้ยอันนี้แกล้งได้ไหมอ่ะ
<laughs> อะไรใครแกล้งอะไรอีก
แกล้งได้ไหมอ่ะ
นิสัยไม่ดี
แกล้งแน่ ใครแกล้งอะไรอีกต่อมาเดี๋ยวดีเลยใครแกล้งอะไรอีกใครแกล้งอะไรอีกใครแกล้งอะไรอีกแหม
ไม่ ไม่มี ใครแกล้งอะไรมั่วแล้ว
ต่อมาซะดิบดีเลยใครแกล้งอะไรอีกใครแกล้งอะไรอีก ค่ะ ไม่มีอ่ะ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไม่มีไฟอ่ะทุกคน ว้าย โอเคค่ะทุบทิ้งหมดแล้วอย่า
โคตรแย่อะ
คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก
โอ้ยก็เมฆบัง
คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับจังหวะนี้ผมไปก่อนดีกว่า คนเรามันต้องยืนหนึ่งว่ะ
ยืนหนึ่ง
ชนะไงยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งในการชนะ
เฮ้ยรีบไปไหนมันจะหมดแล้วเคมันต้องรีบ
เธอทำอะไร เธอมาทำอะไร เธอมาทำอะไรเฮ้ย
ไปแล้ว
ก็มาดิครับผมไม่ตายอ่ะ ผมไม่ตกด้วยอ่ะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ผมกดชิปดิ โหคุณ
เฮ้ยมันกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โหคุณแค่นี้คิดไม่ได้เหรอคุณ ผมก็ยืนไกลๆสิใครจะไปยืนใกล้ๆเรา
อ๋อ เฮ้ยมันไม่มีของตีเลยเหรอไอ้ของยิงอ่ะ
ไปแกล้งคนแถวนี้ดีกว่าว่ะ ของยิงไม่มีเลย
เฮ้ยมันจะหมดเอาละ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อุ้ยไดมอนด์
<laughs> ไปแล้ว
หมดแล้ว มันก็
อะไร
มันก็
โกงอย่างโกง อย่างโกงเลยครับทุกคน
มันจะต่อไว้
แหม ใช้จังหวะผมกำลังต่อกับแหมกดเปิดรัวๆเลยนะเราอ่ะ
ต่อ ผมเห็นนะผมเห็นนะ
ก็ถ้ามันไม่ระเบิดเลยอ่ะเบดร็อกก็เหลือเท่าเดิมอ่ะ
ใช่แล้ว เราก็ไม่ต้องนับหรอกไม่มีใครเบนร็อกหายอ่ะก็คือแบบว่า ก็คือผมชนะครับ ชนะกันเสมอ
เขาใช่ รู้งี้ไม่น่าอ่อนให้เขาเลยโถเอ้ย
มันจะเดินเล่นไงเธออ่ะ
อุตส่าห์อ่อนเดินเล่นแหมพอเขาเปิดรัวๆแล้วบอกเอ้ยจะรีบเปิดไปไหนเอ้ยจะรีบเปิดไปไหนน่ะ เขาก็ไปเดินเล่นสิแหม
ดีจังเลยอ่ะ
ไหนมาสู้กันสักยกไหมมาสู้กันสักยกไหม
อยู่ก็ชนะอ่ะ ชักยกอะไรเขาทิ้งชุดไปหมดแล้ว
มาสู้กันสักยกไหม
ทิ้งชุดไปหมดแล้วมาสู้อะไร
เออ นี่มีชุดให้
ชุดอะไร เฮ้
นั่นน่ะรองเท้าอ่ะ
ไหน ไม่มีอะไรเลย
โยนให้แล้วไง
ไหน
โยนไปแล้วเก็บเข้าตัวไปแล้วมั้ง
ไม่ม
เนี่ยีเสื้อเพชรเนี่ย
โอ้โหชุดเพชรกะกะเธอใส่ชุดอะไรเฮ้มันจะตีเข้าไหมเฮ้
<laughs> เฮ้ยตีทีเดียวก็ตายแล้วว่ะโอ้โห
โอ้ย
น่าสงสารเขานะครับ
แต่ผมก็ชนะเอ้ยเธอกินยาอะไรมันโกแต่ว่าเนี่ย damage เราตั้ง3หลายล้านนะ
<laughs> ยาบวกหัวใจ
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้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 
โห cast ไวมากแบบไม่ถึง10 นาทีอ่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบโคตรสั้นนะครับสั้นมาก
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้
แต่ว่าบอกเลยว่า
คลิปไวคลิปไว
สนุกอะนะบอกเลย ถือว่าแบบผมชนะ
จ้าจ้าเดี๋ยว part หน้าผมเอาคืนบอกเลยผมเปิดยับยับไม่สนใจคุณเลย
เทคนิคเนี้ยผมบอกเลยว่าผมได้มาจาก GK Boy นะ
แย่ว่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ได้กันไปก่อนแล้วผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมไปเลยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย